ว่างามงาม
วันนี้ ฝากช่องน้ำเนี่ยด้วยครับ SR Media
จ้า
เลขเขาดังดังตัวใดงวดนี้
อ้าย
ดัง 14 วันวาเลนไทน์จ้า
วันวาเลนไทน์จ้า วันแห่งความรัก
โอ้ยวันนี้งวดนี้เขาดังวาเลนไทน์นะครับ แฟนช่อง พูดไหมค่ะมีแต่งามๆเลยครับ อยู่ข้างหลังผม
หน้าเจ้าคุ้นๆอยู่เด้ หน้าเจ้าคุ้นๆ YouTube แม่นบ่ใน YouTube บ่นั่น
เออ
หน้าคุ้นๆอยู่
ไอ้
ฮะ
เบิ้งนั่นเนี่ย
เดี๋ยวมันดังอยู่งวดนี้มันอันแท้แล้วตัวนี้นั่น
ทะเบียนรถแม่
เลขไอ้นั่นเด้มื้อเช้าเลขมนต์สิทธิ์ติ
เลขอิหยัง
บ่หมุนสีดอกเอานี่ไอ้ยอดรัก
เล
โอ้
ขตัวใดตัวใดตัวใดพี่เบิ่งกล่องเบิ่งตัวใด
452จ้า
452
แมนจ้า
มาจากทางใดครับ 452
มาจากหน้ารถจ้า
เอา <laughs> มันผมซื้อสงวดอยู่เลขตัวนี้ตัวมันถือแต่เลขอันนี้เขาเลขมันดังแฮง
เคยไปเอายูนน่ะยูน้ำสั่งสองเป็นคนมาหา
เจ้
สวัสดีนะครับ เป็นไดเลขพศกระแสดีบ่
ดีจ้ะ
เลขพศแต่ว่าผมไปหลายหม่องพศก็ยังหายเลย
อุ้ย เจ้ายังมาลงเด้อ
หาอยู่จ้ายังหาอยู่
เขาบ่ฮู้ดอกบ่เห็นหน้าเบิ่งหีหน้าค่อยสิไป
เตี้ย
ยังหาอยู่จ้าเลยพ่อสอดีคือเก่า
ฮู้
หาตัวไหน
ผมบ่ทันเข้าไปเลย ให้ผมเข้าไปก่อน
เพิ่นอันนั้น เพิ่นช่อง YouTube เพิ่น
โอ้ช่องผมฉันหรือช่อง8
หา
ติดซื่อๆดอกอันนี้
ดังอีหลีอะมัน14แหละจ้าวาเลนไทน์
14 กับพศ
วาเลนไทน์แม่นบ่
กับ 8998จังวันนี้
แม่น
แม่น 8998
ก็แปดก็ยังอยู่
ทะเบียนรถเจ้าเด้อ
อ่ะ ผมบ่ได้มาปั่นกระแสเลขเด้ครับ นี่ผม
เพิ่นหา เลขดังไปให้ FC เพิ่น
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิว่าผมมาปั่นกระแสเลขอีกหาเลขซื้อบ่ได้อีก
64ยังอยู่จ้ามาเอานี่
พ่อพรดิ
เพิ่นหาเลขดังตัวใด
แม่นบ่
เก้าอี้อันนี้มันไปใส่อยู่อันหนึ่งเนาะ
เป็นไงครับขายดีบ่ช่วงนี้พอได้บ่
เงียบจ้าเงียบโควิด
เนาะ ไปทางใดก็เงียบหมดเนาะ
อันนั้นสิ
คนบ่ค่อยมาเที่ยว
ฮะ ให้ข้อยเก็บเลยติมื้อนี้
เก็บเลยเก็บยัง
โอ้แต่ผม อยากซอยซุคนอยู่ครับ แต่ว่างวดนี้14นะครับ14 เออเว้าตามแม่ค้าได้นี่ผมบ่ได้เว้า
จ้า จ้าวันวาเลนไทน์
จ้า 14วาเลนไทน์ขาย
เองเด้ 14อ๋อ
กับพศ
441
14กับพศนะครับ
9889นะ
64 89 98ก็ยังดัง
เลข9889นี่
ทุกงวด
ดังตลอด
ดังตลอดเนาะเลขตัวนี้เนาะคนนำคัก
ยังทันได้ออก
มันบ่ออกไหมจ้า
ว่า
คือกันเด้
ท่านได้ออกออกงวดใดก็เศร้าดัง
ยังมันเพราะว่ายังเลขตัวเดียวเลยท่านได้ออก เลขตัวข่อยว่า
28 28ก็ออกแล้วเนาะ
28ก็ออกเลย ผมถิ่มเทื่อเดียว28ออกปุ๊ดเลยแหม
นี่เห็นบ่ว่า
ถิ่มบ่ได้เลย52นี่ผมบ่กล้าถิ่มเลย52นี่
วันนี้ก็มาหาสอง
มาเอาเด้อนี่ดึงไปถ่า ออกมามาเอาเด้อดึงไปถ่า
แต่ผมเสี่ยงเซียมซีได้ตัวใดเดี๋ยวผมออกมาเอาเลย
จ้า
จ้า
มาเอาทางพี่เด้อไปเอาทางก่อนบัด
<laughs>
มาเอาพี่
เฮ้ย
มีการคู่ไว้เสาติดตามเนี่ย
โอ้ยท่านบ่ติดตาม
คันบ่ติดตามนั่นสิฮู้ติเนาะ
โอ
ก็อยากได้เลขน้ำเพิ่นเนาะก็ติดตาม
้
ก็ยังว่าน่ะตัว
นั่นล่ะครับคนหาตามที่บอกนั่นล่ะงวดนี้
จำได้รถเก๋งคันนี้เป็นเคยไปหาอาจารย์ม่วน
นี่อีเขียวผมมื้อนั้นผมไปเอาเลขอยู่เจ้าแม่แสนสวยแหมแล้วบัดทีนี้
ดาราอีเขียว
หมู่ทีมงานนำกันผมขี่ออกมาเนาะมื้อนั้นเนาะผมเข้าไปเนาะเขาว่ามีแม่หญิงนั่งในรถผมแหมผมยังตกใจหมดเนาะ
นั่น
อืม
ผมจำว่ามันเพิ่น
ของรักษาซื้อดอกของรักษา
ของรักษาเพิ่นน้ำรักษา
แม่นบ่
แม่น
แม่น
มันสิออกทะเบียนรถผมอีหลีบ่งวดนี้
วันนี้บ่
ครับ
วันนี้บ่ซื้อไว้เดี๋ยวอย่าถิ่มงวดรถเจ้าของอ้น
ผมนำมาดนแล้วเด้
ของเพิ่น
เดี๋ยวผมไปเสี่ยงเซียมซีได้ตัวใดผมออกมา
จ้า
โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พระธาตุนาดูนนะครับ ก็ ผมไปหลายที่นะครับแต่ว่าเลขพศกระแสก็มาแรงนะครับเมื่อวานไปอาไข่นี่664บ่มีเลย64ค้นหา
สอมาแรง
64ยังมาแห้งอยู่ครับ
มันมีศาสตร์ไหมลูก มันมีศาสตร์
64นะครับ64ยังมาแรงนะครับ
เอามันหิวเขาเลยลูกตัวนี้มันมีศาสตร์ลูก
เอา โอเคนะครับ วันนี้เราก็ พาทุกท่านมาที่ พระธาตุนาดูนเดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนะครับไปข้างในกัน ว้าว อู้ เป็นไงครับฝันดีป่ะครับแม่ค่ะ
ฝันว่าท่านได้ดีปานใดค่ะ
เนี่ยฝันบ่ทันดี
มันท่านได้ใกล้ฮอดมือเลขออก
บ่ทันได้ไกลหัวมือเลขงวดนี้ตัวใดเพิ่น มักตัวใดงวดนี้
บอกเพิ่นแน่รถบ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้มีตัวใดซ้ำจ้า
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
มาซื้อซอยแหน่อ้าย
50 ซื้อซอยแน่ 50
50
เออบอกแล้วนั้นเนี่ย50ลืม
50มาแต่ไสอีก
50ข่อยนี่นะงวดที่แล้วข่อยได้79
แม่นบ่
เออ
79มาแต่ไสงวดที่แล้ว
79พันมาพญานาคกับงูมาน้ำกันพญานาค
อ๋อ
ปีเจ็ดโอ้
เป็น นางเอก
พญานาคกับพ
โอ้พันเทพญานาคนะพระ
ระเก้า เออพระเก้าพญานาคเจ็ด
ก็เลยซื้อ 79
งวดนี้ เอองวดนี้ว่าก็จังหลวงพ่อคุณนี่แหละ ว่าอัน เงินบางอย่างหลายยีไปถวายเพิ่นบัดนี้สิไปถวายเพิ่นเพิ่นมาเอามาให้หลวงปู่แค่500ก็พอ เหรียญนั้นเอาไว้แต่ใส่โลดแล้วว่าเอา500พอ
ห่วยมันสิบ่950บ่
เออข่อยก็ว่าคือเจ้าข่อยเอาไว้แล้ว
เอาแต่ถ้ามาลักษณะนี้มันสิ950ซั่นก็เลขสูง
950
ใส่ โอ้50มีคนจองแล้วตัวนี้
950ดิยายลินี่แหละจวง
โอ้จองเองเลย
มาเอาน้ำผู้บนบ่จองพี่เต็มแผง
อ๋อ50
เอาแบ่งให้ใบหนึ่งเนาะ นี่500
ว่าท่านให้ไปเสี่ยงเลยให้ผมเข้าไปเสี่ยงข้างในก่อน
นั่นเนาะ
อ๋อฝัน
เออ
โอ้ ผมขออนุญาตถ่ายในเด้อครับนี่
ถ่ายรูป
ถ่ายได้อยู่เนาะครับบ่หวงดอกเนาะ
พูดทะเบียนรถป้ายแดง551